นี่ค่ะโอ้โหงานแน่นมากๆเลยช่วงนี้
อืมคนอื่นก็แน่นค่ะ <laughs>
แต่ของเรานี่คือมันกี่เรื่องแล้วตอนนี้
ก็ก็มีเรื่อยๆค่ะ จริงๆก็เดี๋ยวจะมีอีกสองเรื่อง แต่ว่าสองเรื่องนี้คือเป็นดีลตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ถูกแบบเหมือนโควิดนะเนาะมันเลยขยับขยับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สองเรื่องนี้เป็นของพี่ชอตทั้งหมดเลยนะคะ
พี่ชอตหนึ่งเรื่องค่ะ แล้วก็ของช่องวันหนึ่งเรื่องค่ะอืม
แต่คนก็มองว่าเราก็มีงานกับพี่ชอตต่อเนื่องมากๆเลยเป็นลูกรัก
อ๋อขอบคุณค่ะ หนูยังคงอยากเป็นลูกรักของพี่ชอตตลอดไปนะคะ <laughs> หนูจะได้มีงานเรื่อยๆค่ะ ก็จริงๆก็ต้องขอบคุณขอบคุณทางพี่ชอตขอบคุณทางทางพี่เอสนะคะ ทางเชนด้วยค่ะ ที่ให้โอกาสเรามาตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบตั้งใจทำงานอะไรเงี้ยแล้วพี่ชอตเขาก็แบบเลยเลยป้อนงานดีๆมาให้กับเราเงี้ยเราก็เลยเป็นโอกาสที่ดีของเราอะไรเงี้ยค่ะเออ
หนูร่วมงานกับพี่ชอตมากี่เรื่องแล้วตอนนี้
เรื่องแรกก็คือกระเช้าสีดา แล้ว Club Friday แล้วก็โฉมโฉดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ก็คือสี่เรื่องต่อต่อเนื่องเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
หลายคนจะมองว่าผู้จัดคนจะกล้ามาจีบแล้วงานจะได้แต่ของพี่ชอตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มาได้มาได้เลยค่ะทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ <laughs> มาได้ค่ะ อืม
เกรงไหมคะเวลาถูกมองว่าเออเราได้รับการแบบเป็นอะไรนะส่งเกินอะไรอย่างเงี้ย
หนูอยากให้มองอีกมุมนึงนะ ให้มองว่าเหมือนแบบ อาจจะมาจากที่เพราะว่าตัวเราตั้งใจทำงาน แล้วผู้ใหญ่ก็แค่เล็งเห็นว่าโอเคบทนี้เหมาะกับเราพอดี แล้วก็เป็นคนใกล้ตัวที่แบบเหมือนเคยผ่านงานมาแล้ว แล้วก็เหมือนมีการพรูฟมีการพิสูจน์มาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แน่นอนว่าคนที่เขาผลิตผลิตละครผลิตรายการหรือผลิตอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องการคนที่เขารู้สึกว่าเขามั่นใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่แบบว่าจะดึงคนนี้มาเล่นแล้วก็เหมือนแบบโอเคทำให้หน้าหนังทำให้หน้าละครเนี่ย ช่วยในเรื่องของในเรื่องของงานแสดงที่เราแบบว่าเราก็มีการพิสูจน์ฝีมือมาประมาณนึงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือสิ่งที่กินมองนะ แต่กินก็ไม่รู้ว่า ว่าคนอื่นมองยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
เรื่องของบทบาทนะคะมันจะคล้ายๆกันไหมหรือว่าอะไรยังไงแต่ละเรื่อง
ก็แตกต่างค่ะ กินก็พยายามที่จะรับให้แตกต่างกันไปอะไรเลยค่ะ เพราะอย่างที่กินบอกว่าเป้าหมายของกินคือกินออกมาเป็นฟรีแลนซ์แล้วอะเนาะ แล้วกินก็อยากที่จะ รับละครที่มันแบบมันไม่ใช่กินหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วอะไรเงี้ย อยากจะเป็นคนอื่นบ้าง เป็นตัวละครตัวอื่นบ้าง แล้วก็อยากจะท้าทายความสามารถของตัวเองด้วย ก็เลยจะพยายามที่จะรับบทให้แตกต่างกันไป ให้ให้คนดูได้เห็นว่า เออ เราสามารถเล่นได้ได้หลากหลายรูปแบบนะอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างบางคนก็จะมองว่ากรีนก็เป็นนักแสดงอิสระที่ค่อนข้างจะเอ่อประสบความสำเร็จบางคนออกมาอาจจะไม่ได้มีงานเยอะเท่าเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
อืม จะบอกว่าไงดี อันนี้มันก็เป็นจังหวะของแต่ละบุคคลนี่กินก็ไม่สามารถจะแบบไปบอกหรือว่าไปไปพูดหรือว่าให้คำตอบตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะกินเองก็เคยเป็นกินอยู่วงการมา สิบสี่ ปี กินก็ไม่ได้มีจังหวะนี้ตลอดเวลาเหมือนกัน กินก็เพิ่งจะมีเหมือนกันอะไรเงี้ย ซึ่งบางคนอาจจะเข้าวงการมาปุ๊บแล้วก็ได้จังหวะที่ดีไปเลยก็มีเหมือนกันเลยค่ะ เรื่องพวกนี้มันเป็นอะไรที่ มันเป็นความโชคความโชคดีของแต่ละบุคคลอะไรเงี้ย แต่กินว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ ต่อให้มันมีความโชคดีแล้วอะเรายังต้องมีความสามารถด้วย ถ้าเมื่อไหร่เรามีความสามารถรออยู่แล้วอะค่ะ เมื่อโอกาสมาถึงวันนั้นน่ะ มันก็จะเป็นวันของเราด้วยเช่นกัน อืม
พออิสระแล้วงานเยอะขนาดนี้มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเออ มันไม่ไม่คิดที่จะกลับไปมีสังกัดแล้วถ้าเกิดมีคนมาจีบอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเพราะว่ากินโตขึ้นแล้วด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่าอยากรับที่มันหลากหลายมากขึ้นแล้วแล้วเป้าหมายของกินอย่างหนึ่งคือกินอยากจะเติบโตไปข้างนอกประเทศด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการไม่มีสังกัดน่าจะน่าจะเหมาะสมกับเป้าหมายของเรามากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
แต่การที่จะเติบโตไปต่างประเทศนี่เรามีเป้าหมายยังไงบ้าง
ก็คงต้องเริ่มจากการไป cast ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราต้องการจะออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะซึ่งนั่นหมายความว่าก่อนที่เราจะได้ไป cast หรือ audition งานข้างนอกเงี้ยเราก็ต้องมีความพร้อมในเรื่องของความสามารถด้วยอย่างเช่นการเรียนเพิ่มเติมการการสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเองหรือการแบบเราไปเรียนรู้ทักษะต่างๆเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มองมองไว้เป็น มองไว้เป็นประเทศไหนอะไรยังไง
อันไหนก็ได้ค่ะอินเดียก็ได้มั้งคะล้อเล่น <laughs> หนูล้อเล่นก็ถ้ามีโอกาสได้ cast ได้ audition เหมือนพี่ๆนักแสดงหลายๆท่านที่ได้ไปอะไรเงี้ยหรือแม้กับเพื่อนเพื่อนกินเองที่ได้เล่นเล่นหนังเนี้ยค่ะ กินก็ดีใจนะกินชื่นชมที่เขามีโอกาสได้ไปเงี้ยเราก็อยากเป็นวันหนึ่งเราก็อยากเป็นวันนั้นเหมือนกันอยากเป็นคนหนึ่งในวันนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็แค่รอจังหวะและโอกาสที่มันจะเข้ามานะคะ
แสดงว่ามีเป้าหมายในเรื่องของการโกอินเตอร์เหมือนกัน
ใช่ใช่ก็อยากอยากไปถึงตรงจุดนั้นเหมือนกันก่อนที่จะแก่ตัวไปมากกว่านี้ค่ะเออ
มีมีเอเจนซี่ไหมคะหรือว่ายังไง
ยังตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรค่ะแต่ว่าก็เหมือนเริ่ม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 มองหาเริ่มเริ่มดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำงานเยอะขนาดนี้มีเวลาดูแลเรื่องหัวใจยังไงบ้าง
ดูแลเรื่องหัวใจยังไงเหรอคะ ก็แค่ไม่ทำให้เขาเจ็บมากค่ะก็เราก็ดูแลเขาโอเคแล้วนะคะตอนนี้ก็ยังอยู่ดีนะคะโอเคโอเคใจก็ยังเต้นแรงอยู่
ความสัมพันธ์ตอนนี้ถือว่าโอเค
โอเคโอเคค่ะก็ทางนั้นเขาก็มีเป้าหมายของเขาเราก็มีเป้าหมายของเราอะไรเงี้ยเราก็ต่างคนต่างก็มีเป้าหมายที่จะเดินไปในเส้นทางของตัวเองเลยค่ะแต่ว่าเราก็ยังคงคุยกันเรายังคงแบบปรึกษากันตลอดเวลาอะไรเงี้ย
เติมความหวานให้กันยังไงพอเวลามีด้วยกันน้อยเติมความหวานให้กันยังไง
มีอะไรที่มัน
จริงๆเหมือนเราอยู่รู้จักกันมาสักพักแล้วมันก็เลยเหมือนแบบมันไม่จำเป็นจะต้องใส่ความหวานอะไรกันแต่เพียงแค่ว่าเราคอย ถามไถ่มากกว่าเป็นยังไงทำอะไรไปกินข้าวกันไหมมีการได้เจอกันมาบ้างไม่ใช่แบบไม่เจอเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะดูเหมือนแบบดูห่างเหินอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเหมือนเราก็ได้เจอกันเวลาทำงานเราก็ต่างคนต่างทำงานแต่พอทำงานเสร็จปุ๊บเราก็ได้มาคุยกันได้มาเหมือนแบบ wrap up กันอะวันนี้ทำอะไรกันบ้างเนี่ยอย่างน้อยได้คุยกันมันก็ได้มีการปฏิสัมพันธ์กันแล้วเอออะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรที่มันไม่เข้าใจกันบ้างไหมคะพี่เกด
อะไรนะคะ
มีอะไรที่มันแบบไม่เข้าใจกันบ้างไหม
มีอยู่แล้วค่ะชีวิตคู่มันเรื่องปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็มีทั้งรักกันบ้างทะเลาะกันบ้างเป็นเป็นอะไรที่มันต้องเรียนรู้กันอยู่แล้วค่ะ
พอเราบอกว่าต่างคนต่างเวลามันฟังก็เหมือนเราไม่มีเวลาให้กัน
มันก็จะมีช่วงที่แบบมันก็มีอยู่แล้วที่แบบช่วงไม่มีเวลาอย่างเช่นตอนที่ผ่านมาเนี่ยกินถ่ายทั้ง Club Friday ถ่ายทั้งโฉมโฉดเนี้ยค่ะมันก็ ก็เจ็ดวันอะไรเงี้ยถามว่าได้เจอหน้ากันไหมก็ไม่ได้เจออะไรเงี้ยแต่ว่าได้คุยโทรศัพท์กันทุกคืนเราถ่ายละครเสร็จปุ๊บคือเราเหนื่อยเรารู้สึกว่าแบบเราจะคุยกับใครดีเราก็โทรหาเขาเขาก็พร้อมที่ยกโทรศัพท์คุยกับเราเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆมีโหมดงอแงงอนกันบ่อยไหมคะ
มันก็ไม่ไม่ได้ถึงขั้นแบบงองแงอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีเหมือนแบบว่านัดกันแล้วว่าพรุ่งนี้จะไปแต่ว่ากินเลื่อนเขาเลื่อนก็สลับกันไปมาก็ก็มีบ้างที่แบบว่าทำไมอะไรเงี้ยก็ต้องมานั่งคุยกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบโหทะเลาะบ้านแตกมันไม่ใช่แบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะ อะไรนะคะ
ไม่ได้เจอกัน
ถ้าเวลาถ่ายละครอย่างเงี้ย ก็ ก็ไม่ไม่มากนะคะสามวันสี่วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมถ้าบางทีแบบสมมติกิน กินไม่สามารถไปเจอเขาได้เขาก็จะมาหากินที่บ้านมาเจอคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะมาทำอาหารให้แม่กินอะไรอย่างเงี้ยอืมมาดูแลน้องหมาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมใช่ประมาณนั้นอืม โอเค